คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะแอดก็เดินทางมาอยู่ที่วัดป่าโพธิ์แสงธรรมนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะแอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางในงวดวันที่1ตุลาคมนะคะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมแอดก็ได้มาตามเนาะค่ะ พระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าได้เก้าตัวเดียวเนาะค่ะ กะงวดวันที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะก็จะมาตามต่อเนาะค่ะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ ตัวเลขแนวทางอยู่ที่วัดป่าโพธิ์แสงธรรมเนาะค่ะ งวดก้อนพุ่นนะคะ ปูเนาะค่ะเพิ่งกะอดอาหารเนาะค่ะ แล้วกะพอเพิ่นหลังจาก อดอาหารออกมาเพิ่งกะมาถูกนะคะเพิ่งกะได้มา ให้ตัวเลขแนวทางถูกนะคะงวด75เนาะค่ะ
แต่สิแม่นตัวเพิ่นบอกว่าจับใส่เนาะ
นั่งเบิ่งเมื่อวานนี่65ขึ้นมาทางใต้อีกนี่
แม่นความ
นั่งเก็บผักอยู่เลยเอ้าก็คือ65แท้อยู่ทางใต้ กินน้ำ
อ๋อหมู่บ้านนี่เหมาะค่ะ คุณแม่เห็นบ่ค่ะ
นั่นจะขึ้นเนี่ย
ใช้ทางไหนเพิ่นว่า
ห้องก็ขึ้น
3 5
ตรงใดค่ะ
915แม่น
มายืนอยู่น้ำแม่นี่
ค่ะเดี๋ยว
งามคักนี่ทางใต้นี่ เอารถเป็นอย่างเฮานี่
นี่เราตีต่องวดเราตีค่ะแม่ เอาคุณแม่ละวาน
นี่ด้านล่างนี่
นี่
คุณแม่เพิ่นมา
อ๋อ
นี่
65
งามคักเนี่ยตะกี้บ่เห็นนะ
อ๋อของก็ขึ้น
65
แม่นี่ลีค่ะ คุณแม่นี่เบิ่งในกล่องนี่ชัดเนาะค่ะ65นี่แม่นบ่ค่ะ
ต่ำ
จุดนี้เนาะ นี่นะคะ ที่คุณแม่เห็นว่า
แม่น
เอามือนี้มา
5เนาะค่ะ
65
อยู่ในที่วัดป่าโพแสงธรรมอีกแล้วนะครับ
เห็นเมื่อวานนี่
ของกาเห็นเมื่อวานนี่แม่นบ่ค่ะ
มาตามติดตามตอนนะครับงวดที่ผ่านมาเขาตรงๆนะครับ ยอดป่าป้าเปิดว่าได้มาตามโค้งสุดท้ายนะครับแต่พระอาจารย์ให้เก้าตัวเดียวนะครับ มาเห็นอยู่ไม่ไพ่กับพากันมาเถียงกันอยู่พี่น้องครับ เทิง915เทิง935เทิง945ผลสุดท้ายไปลง915นะครับ แต่ว่ามา นี่ครับอยู่ไม้ไพ่นะครับ
915
แต่ว่ายอดป่าป้าพระอาจารย์ว่ามาเบิ่งยอดป่าป้าได้มือรุ่นว่าสั่นบ่ได้มาตามนะครับเขาตรงๆไหนมือนี้ได้ตัวใด
นี่ค่ะที่คุณแม่ว่าของก็เห็นของก็ขึ้นมื้อนี้
65ค่ะ
65บ่
65ค่ะ
ขึ้นใหม่
นี่
ชี้ไหมชี้ไหม
เนาะค่ะ
อีกแล้วนะครับ
คุณแม่ว่าไปเบิ่งว่าสั่น
ขึ้นมาใหม่ว่าจันคุณแม่เพิ่นบอกมา
ไม้พายต้นตะเคียนไม้พายไม้ตะเคียนนะครับ
เพิ่งขึ้นมา
65สั่นค่ะอยู่ทางใต้เอาแม่นอีหลีตะหลิเลี้ยวไป65จริงๆด้วย
65ชัด
63ก็ได้
เลข 65
แม่นค่ะ น่าเห็นคือกัน
โอ้ย6 โอ้ย65 65ลงสิจังชัดนี่
ค่ะ คุณแม่เราบอกให้ไปเบิ่งอยู่จุดนั่นล่ะค่ะ
65
63ก็ได้65ก็ได้
แต่ว่าพระอาจารย์บอกแล้วล่ะว่า เลขจะมาตัวเก่าตัวเก่าตัวใดนั่นก็ไปฟังจากปากพระอาจารย์อีกนะครับ
จับใส่
พระอาจารย์ว่าโทรมาถามหมายเลขบัญชี งวดที่ผ่านมาบ่ค่ะ
ตัวเลขหยังน้อ
นั่นคือเลขนี่คือเลขบัญชีนะครับ เด้อ
หมายเลขบัญชี หมายเลขโทรก็อยู่นี่
พระแสงมณีกิตติคุณโนนะครับหมายเลขโทรก็ยังมี
จริงมันเป็นปัญโยมันก็ไม่นั่นเป็นไม่
จิตติปัญโยนะจิตติปัญโย
เสาพันตาติค่ะ
435
โอ้นั่นบอกค่ะ ปู
ของพ่อใหญ่ท้องใส
ตัวใดก่อค่ะ
เพื่อไปจุดธูป
โอ้ถุนเสาพันตา
ธูปแล้วออกเขาก็เอา ก็ไปหุ่นอยู่
อันนี้เป็นหมายเลขบัญชีทางรัฐเด้อค่ะเด้อ
ผู้ใด ที่โชคไม่ลาภงวดที่ผ่านมาก็โอนตามนี้นะครับ เด้อนี่ ชื่อบัญชีหมายเลขบัญชีเบอร์โทรอยู่นี่แหละครับ ครับ
ไปวันนี้ไปถามพระอาจารย์เพิ่นเอาไว้
เอางวดไม่โซ่แน่จ้ารัดมานี่ว่าสั่น
ค่ะนี่ค่ะไปฟังจากพระอาจารย์ค่ะ
พระอาจารย์ค่ะ
ไปฟัง
มาทำบุญน้ำกันอีกป้ายอดสางสลานี่แหละ อันบ่เฮ็ดคันบ่เพิ่มมันบ่แล้วเด้
ครับ
เช่เพิ่นแลดซื่อๆได้นี่
เหมือนจะคิ้วครับอาจารย์
เบิด37คิว
37คิวเอาเรียกงามแต่บ่ที่ออก37กับน้อง
อันนี้เขาว่ายอดผ้าป่าตัวเก่าน่ะ
ไปจ้ะ
นั่นน่ะยอดผ้าป่าตัวเก่าตัวใต้นั่นให้เอา7ใส่อีกตัวนึงแล้วว่าเพิ่ม
โอ้เจ็ดใส่มาใส่
ยอดผ้าป่า
957บ่
จักแล้วเราให้เลข4ตัวบัดนี้
395เกียรติใส่กับ3957
เลือกใส่เลยเพิ่นว่าแต่ว่ายอดที่เทพื้นน่ะ73คิว
ครับ
อ้าวก็สวยแท้อาจารย์
มันก็มี3 มี
73คิว
9มี5มี7เติมลง
บ้านได้บอกไผดอก แต่ว่าได้จ่ายเงินอยู่นี่กำลังที่เราร่วมไปจ่ายอยู่ วันที่21ทอดผ้าป่าแล้วนี่แหละจังสิไปจ่าย
ยอดผ้าป่ามันเอาเจ็ดไปใส่ตัวนึงมาสั่นแล้วว่า
อาจารย์ว่าบ่ค่ะหรือว่ามี
บ่
อาจารย์นิมิตไปจ้ะ
พอองค์ดำร่างใหญ่ๆแล้วเพิ่นมาหา
เพิ่นมาแล้วค่ะ
ผู้เก่าคนมาแล้ว
มา
ผู้เพิ่นบอก
ครูบาครูบาเพิ่นว่า
อาจารย์ครับ
ฮะ
เพิ่นวางได้เพิ่นมา
ครูบาครูบาเพิ่นว่านอนแล้วบ่ เฮาก็เสยอยู่ เพิ่นว่างวดต่อไป ยอดต่อไปเพิ่นว่าเพิ่นบ่ว่างวดเพิ่นว่ายอดต่อไป ยอดผ้าป่าตัวยวนศาลานั่น เอาอัน จับใส่เด้อเพิ่นว่าจับมันก็สิเจ็ดตัวเนาะจับ
เจ็ดต้นแล้วครับ
<laughs> จับใส่เด้อมาตัวหนึงเพิ่นว่า
จับใส่ตัวหนึ่ง
อีกแล้วให้ตัวหนึงอีกแล้ว
จับใส่ตัวหนึงเพิ่นว่า
ปัญหา
ปัญหา
ผู้เก่าตัวนี้
บัดนี้ก็เลยมานึกพ้อนี่นะมานึกพ้อว่าเท73คิวนี่
ครับ
จับใส่ตัวนี้แหละก็เลยว่า
ยอดใต้เห็นบ่ค่ะพระอาจารย์
ยอดใต้
3957เนาะค่ะ
เพิ่นว่าถ้าเพิ่มก็สิเพิ่มยอดวันที่21ว่าเพราะว่ามันมียอดในการ ทอด ผ้าป่าอยู่เพิ่นเนาะ
เจ็ดใส่ได้เจ็ด
คลื่นมันบ่ดี เพิ่นก็โทรมาหาอยู่เรื่อย
95แล้วก็ เป็น
นี่ดอกพากันเฮ็ดดอกซุมเจ้านะเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล
เป็นเสียงผู้ชายร่างดำจริงค่ะ
แม่นน่ะ
ร่างดำ
ให้เฮา คิดเอาโลดสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ต่อไปมีแต่ซุมเจ้าเลยสิมาถ่ายไลฟ์สดนะ พอยังมีคนมาปฏิบัติธรรมมันก็มีงานใหญ่นี่ตั้งแต่บวช 3,000 4,000 พุ่นนี่
ครับ
บ่น้อยเด้ ก็จังว่ามาหลายๆว่าซั่นที่ข้านจี้เขาจี้ให้กิน เมื่อนั้นก็พากันไปกินลงทานเมื่อวันที่21เนี่ยที่ทอดไว้ในกันยานะ ต้นละบาท2 บาท20 บาทไปต้นไปต้นมันโลด ผู้ใดอยากได้หลายตามที่ต้นก็ว่ากันไปวันนี้ยากเฮ็ดไปโลด เฮ็ดไปโลด
ครับผม
บ่ต้องย้านหยัง
แต่ ที่เห็นว่าเป็นเสียงผู้ชายร่างดำบอกยอดต่อไปให้เอาเจ็ดใส่ที่ค่ะ พระอาจารย์ก็เลยว่าพระอาจารย์ก็ว่ายอดอีหยังก็ค่ะ3773
ยอด
บ่ทันได้ว่าแต่ว่าเขาว่า
ยอดเทคอนกรีต
เพิ่นโอ้เพิ่นบอก
คิว37คิว
37คิวอันนี้เป็นอันยอดอันเทปูน
เทปูนนี่
เสียงเพิ่นเว้าไปต่อ
บ่แล้วเสียงเฮานี่ละเว้าตัวนี้
อาจารย์แล้วว่า น่าจะอันเราได้เอาอัน7 3 7คิวนี่
เฮาแล้ว3ใส่ให้
สามมาใส่
ยอดผ้าป่าอันเก่านั่นเพิ่นให้เอาเจ็ดมาใส่เด้อว่าซั่นน่ะผู้ดำ
ยอดเท ปูน
ก็เขียนบอกเขาตัวยอดเทปูนน่ะทั้งหมด73คิว คิวแล้วทำไมยังไม่จ่ายวะ
37คิว
ให้เขาร่วมอยู่ซุ่มน่ะเขาก็กำลังร่วมอยู่ เขากำลังร่วมอยู่ที่แท่นปูน
37คิวแล้วมี คนดำๆร่างสูงใหญ่มาบอกว่าเอาจับใส่
นี่แหละผู้องค์ดำนี่แหละ
ผู้องค์ดำไปบอกมาบอกว่าเอาจับใส่
ร่างใหญ่
จับใจ
จับก็เสียวเจ็ดต้นตัว
เอาอัน
เราว่าคนบ่ค่อยมีโชคหลายปานใด บ่ค่อยมีโชคหลายปานใดแม่นฟังเพิ่นก็เอาหูไปหูซื่อแม่นเพิ่นเห็นเพิ่นก็ผ่านตาซื่อ
บอก
มันก็บ่ธรรมดาดอกเงินโศกของซุมมื้อนี้
เพราะว่าบ่ได้มาตามยอดผ้าป่าเนาะค่ะแต่ว่าพระอาจารย์ก็ว่าล่อเบิ่งยอดอันนี้อีกแล้วค่ะ มาได้7ได้จับไปนะคะก็ล่อเบิ่งยอดอีกวันที่21แม่นบ่ค่ะ
เราองยอดผ้าป่าวันที่21นี่ ผู้ใดสิทอดจักต้นจักต้นอีก มันสิออก
กองละ 20 บาทคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
ยอด คือเก่าหั่นน่ะ
ยอดผ้าป่า
หรือบาทหนึงก็ได้บ่เป็นหยัง
ค่ะ
957
เอามาไว้สร้างดอก
เอาเก็บเติมเด้
ให้จับใส่
เอาเฮ็ดเฮาสร้าง
เอาเดี๋ยวจับแยกกัน FC เพิ่นจะงงตัดให้
957
อย่าฟ้าวแยกก็ได้เรียงกันไว้ซื่อมันจะงาม
เพิ่นเลย เดี๋ยวเพิ่นก็สิ
แต่เป็นเลขมงคลสำหรับปีนี้นั่น
เลขมงคลเหรอคะ
เป็นเลขมงคลสำหรับปีนี้ คนเกิดภายใน7วันจะมีอยู่4ตัวนี่
ยอดเทพปูน
ยอดมงคลสี่ตัว
3957นี่ที่อาจารย์
แม่นละ
ยอดเทพปูน
เป็นเลขมงคลสำหรับปีนี้
73 คิวแม่นบ่ค่ะ
37
73คิว
37
37
7
เขียนด้วย มันได้เขียนแล้ว
3772
แต่ว่างบมัน2 ล้านพุ่นละว่านี่เทเบิดนี่ อันนี้แลดปูนไว้ซื้อ
บ่แม่นลาดเลย
พอให้ซุมเจ้าได้มา อันได้เงินก็ว่าสิซื้อเหล็กคันมีผู้ใด
7 7 3
มีจิตศรัทธาในการสร้าง สถานที่ปฏิบัติธรรมซื้อเหล็กมาไว้ก็สิ
ต้องเขียนดู
มัดเหล็กแล้วก็สิเทของจริงให้เบิ่งเลยบัดนี้
ห่วยคือเขียนแต่ตัวเก่าเสีย 73
เขียนสั้น 73
เขียนได้ก็เขียนรถ
บ่แม่นมันสิออกอยู่
บอกหมดแรงนี่ซะนะ
เขียนงานไหนก็เขียนแต่ 73
นั่นน่ะ มันหักเป็นดอก อยู่ดีมีแห้ง อยู่ดีมีแห้งก็สิได้แล้วดอกเนาะ
ครับ
หน่วยแล้ว
เป็นแต่แล้วอยู่ดอกอาจารย์
มันเป็นเพิ่นจับมือใส่ให้
เจ้าแน่คอยแน่
คืบนาอยู่ไหม
เขียนแต่ 73แต่บ่
นู่นก่อนต้นสังกัด
ต้องทำบุญก่อน
คือโลกพระศาสดาต้องไปเอาบุญก่อนทำบุญก่อนได้บุญแล้วค่อยมาเสี่ยงโชค คือคุณมีเงินแล้วคุณไปซื้ออะไรก็ได้ถ้าคุณไม่มีเงินคุณแจกได้ไหม
ค่ะ
ทำก่อน
ต้องมีบุญเสียก่อนคือทำบุญกับพ่อแม่เนี่ยทำบุญให้พ่อให้แม่เฮาเนี่ย ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พ่อให้แม่ทำบุญในพระพุทธศาสนาก่อนเสร็จพิธีจากพระพุทธศาสนาแล้วค่อยอุทิศให้พ่อแม่ อันไปทำบุญให้อีแม่ บ่ได้ทำบุญให้วัดเด้ ฟังอีหลีเด้อ อันเดียวกันกับว่า เอาปัจจุบันและอนาคตการโน้นเถิน เอาบัดนี้ ถ้าเอาปัจจุบันถ้าสมมติว่าคุณถูกหวยวันนี้อนาคตคุณค่อยเอาได้ไหม
บ่ได้แล้วเอาวันนี้
เนี่ยแต่ทำไมคุณต้องบอกว่า <laughs> อนาคตการโน้นเทินสาธุน้ำกันไปอหลอดเลย
ไปอนาคตเลย
อยู่นี่ป้าถิ่มเบิดเลยนี่กองไอ้เล่
แม่น
บ่ได้เอาหยังเลย
ไปเอาอนาคต
ตายไปหมดแล้วน้ำไปหมดแล้ว จังมือได้แล้วเจ้าจังสีอันอยู่ดีมีแห้ง
ค่ะ
จังสีได้รับผลบุญตรงนั้น เราก็ต้องเอาปัจจุบันนี่แหละพ้นทุกข์ในปัจจุบันนี่แหละท่านต่อ แม่นบ่ซั่น
แม่น
มื้อนี้มันมีบ่ซั่นมื้ออื่นก็มีมื้อวานนี่ก็ผ่านมาเด้ มื้อหลังจังไปเนาะบ่ได้นะ มื้อหลังสิไปเฮ็ดหยังมันผ่านมานะ แม่นไปเขาบ่ให้
แม่นอยู่
เอ้าต้องเข้าใจเด้
หลังคือผ่าน
บุญคือของแท้บาปคือของแท้เนี่ย ปัจจุบันว่าได้ปัจจุบันใครทำสดๆร้อนๆได้เลย นี่ให้เขาเข้าใจตัวนี้ อันนี้เจ้าไม่ยังมากทายกมากอนาคตการโน้นเทินไปน้ำกันซะ
ข้างหน้ามีเทินโน่นเทิน
โน่นเทินไปเฮ็ดหยังเอาตอนนี้แหละมาเอาพอแห้งแล้ว
เอาเฮาว่า
นี่สิย่างหนี
แม่น
อันนี้แหละเมื่อเวลาทำกาละตายไปแล้วเนี่ย ก็ตามตั้งแต่ผลบุญเจ้าของเลยไปเกิดมองไหนก็ตามไป <laughs> คันซื้อมันก็ผิดอีกลูกนึงแป๊บเลย <laughs> มันพลิก
ตามบ่เจอเสีย
ลางเทื่อเขาก็อั้น <laughs> บุญไม่เต็ม
ผู้ของกาให้คติ
เราอยู่ที่นี่เราบอกว่าเนี่ยถ้าใครทำบุญให้เอาปัจจุบันเมื่อปัจจุบันแล้วได้แล้วเนี่ยอุทิศส่วนกุศลให้พ่อกับแม่เจ้ากรรมนายเวรให้ได้วันนี้ไม่ใช่ว่าอนาคตการโน้นเถิน เอ้าอนาคตการถ้าสมมติว่าทำบุญอยู่บ้านเฮา บ้านนี้โตไปเด้อเฮาสิซื้อเนื้อไว้ซื้อหยังไว้ การบุญเดือน4เดือน5มีบ่ มีเห็นบ่บุญพระเวท
ค่ะ
บ้านนี้โม่ผัดไปเจ้าของก็บ่อยู่บ้านบ้านนี้ หมู่สิได้กินบ่บัดเจอหน้ากันเที่ยวหน้าเขาว่าจังไดซั่นเขาด่าบ่ บุญอันนี้ก็คือกันอนาคตการข้างหน้าโน่นเถินจักมื้อใดแล้วสิได้เจอ
ลางเที่ยก็หาบ่พอ
เอาก็ขี่รถนำมันนี่แล้วมันก็แล่นอยู่ทางหน้าไปแล้วอ๋อเร่งตอนนี้มันก็เร่งแล้วมันทางหน้า
จักเทื่อ
เออ
อนาคตการ
บ้านนี้เอาเงินนี่ไปเข้าบัญชีให้ลูก20ปีไม่ค่อยเบิกได้ มื้ออื่นมันไปเบิกได้อยู่บ่ถ้ามันบ่ฮอดอายุ20ปีอันนี้คืออนาคตการโน้นเทินไปแหละ ขอให้สวยให้งามให้ร่ำให้รวยตามพระพุทธเจ้าไปทุกพระองค์อยู่หั่น จักมื้อใดเจ้าของที่สุด คันผู้ใดมาเฮ็ดจังซั่นอยู่ในเนี่ยศาลาหลังนี้ปู่สิว่าจังซี่ตัว สาธุให้ข้าพเจ้ามีบุญเพียงผู้เดียวในปัจจุบันนี้แล สูไปโลดว่า
เป็น
เอาก็แม่นตัวเนาะไปนำเอาตัวเนาะเฮาเอาอยู่นี่แม่
มาเอาบุญ
กฐินกองบักใหญ่นึงเอามาสร้างไว้นี่บ่เอาแม่เฮาก็เอาตัวเนาะข้าพเจ้ามีบุญเพียงผู้เดียวสำหรับกองกฐินกองนี้ณปัจจุบันนี้ด้วย ซุมนั้นเขาว่าเอาเอ้าปู่คือว่าจังซี่ว่าชีวิตไปซุมเจ้าบ่เอาว่า
ผมก็เจ้าเจ้าไป
เอาเว้าไม่ได้บ่บ่แล้วมันเว้าแล้วเนาะว่ามันบ่ได้ซ้ำได้ล่ะว่า ผู้ใดมีบุญผู้นั้นก็ได้ตัวว่าเฮาก็ได้ผู้เดียวตัวอยู่นี่ว่า เสียเปรียบปู่เขาว่าบ่ได้เสียมาอีกเที่ยวหน้าก็ได้ปีหน้า แต่ว่ากฐินมีเที่ยวเดียว ถ้ามันเสียเปรียบให้ป้ามา นี่เฮาให้เข้าใจคือองค์ปัจจุบันคำว่าองค์ปัจจุบันคือโคตโมนี่มีปัญญามากปัญญาธิกะ เพิ่นปัญญามากเพิ่นเลยให้เอาปัจจุบันอย่าไปเอาอนาคตถ้าคุณจะเอาอนาคตศรีอริยเมตไตรคุณก็ไม่เจอ ก็ไปเรื่อยๆตัวกองกลกุศลมันบ่มาเกิดเมื่อเกิดมาแล้วมันต้องใส่ตัวนี้เด้ มันต้องใส่ตัวนี้คือมโนนี้ได้ทานไว้แล้วนี่ มโนความระลึกทานไว้แล้วข้าวโภชนาอาหารข้าวของเงินทองสิ่งของต่างๆทานศีลภาวนาไว้หมดแล้วครบสมบูรณ์เมื่อเธอมาเกิดตรงนั้นจะเป็นของพวกเธออย่างเดียว ผัวเมียก็ไปแย่งกันบ่ได้ปู่ก็เอาน้ำบ่ได้นะ สมมติโตก็เอาน้ำปู่บ่ได้ปู่ก็เอาน้ำโตบ่ได้ เป็นของใครของเราที่ทำบาทหนึ่ง2 บาทเป็นของคนนั้นหมด ผัวเมียสิไปแย่งกันก็บ่ได้ สิไปซี่หนาวก็บ่ได้ แต่ในโลกมนุษย์นี่ได้ ในโลกมนุษย์นี่คือได้แต่ว่าถ้าโลกนั้นไม่ได้ถ้าโลกมาเกิดก็เป็นของใครของเราแต่ถ้าปัจจุบันเนาะคันเฮาโกยมาปัจจุบันแล้วนี่ตัวนี้มันจะเป็นต้นทุนมันที่สามารถอนาคตสิสามารถสิขึ้นมาหาเฮาได้เด้ เพราะว่ามันสิถอยกลับมาอยู่ในกองปัจจุบัน เพราะว่ามันเป็นไอ้ ต้นบุญเฮาเด้ มันก็ให้ครับสุขภาพเฮาดีพร้อม ร่างกายเฮาดีสังขารเฮาดีทุกอย่างเฮาก็ดีหมด อันนี้ยัง ภัยมากอะอนาคตการโน่นเถิดมานี่ข่อยหายเลยเนี่ยท่านสิถวายของให้เอาปัจจุบันเด้อ เอ้าเพิ่นก็เอาอนาคตเอาถือเลขมื้อนี้เจ้าสิเอาอยู่บ่ว่าซั่นพุ่นน่ะอีก10 ปีจังข่อยสิมาจ่ายว่าซั่นถือน้ำข่อยก็ได้10 ล้านแต่ว่าอีก20 ปีได้จังมาเอา เอาบ่ว่าซั่น
ว่าเอาอนาคต
เจ้าเอาอนาคตได้เจ้าบ่ได้เอาปัจจุบันนี่ห่วยบ่ได้แล้วเพิ่นว่า ถือมื้อนี้ก็เอามื้อนี้แล้วว่าซั่น สร้างซั่นแล้วมันจะบ่ถือลอตเตอรี่จักเทื่อว่าซั่นมันสิถือจังได๋มันก็เพี้ยนออกซั่นตัว เพราะว่ากองกลกุศลมันไปอยู่พุ่นแหม คันซื้อให้ซื้อลอตเตอรี่น่ะมันถูกทาง ซื้อบ่ได้รีดอกแต่รถมันซื้อลอตเตอรี่ซื่อๆซื้อเปิดเผยอยู่ไสก็ได้ซื้ออยู่หน้าสถานีเขาก็บ่จับดอก
ลอตเตอรี่เนาะค่ะ
ลอตเตอรี่ โอ้
ฝันนิมิตว่าจังไดก็อาจารย์ครับผม ว่ามาเอียงก็เขียนเอียงก็ครับ
มันตัวเก่าเพิ่นว่า เพิ่นว่าตัวเก่า
ครับ
ตัวเก่าเด้อครูบาว่าซั่น จับใส่รถเพิ่นว่า
ตัวเก้าเด้อครูบา
จับใส่รถตัวนึงเพิ่นว่า
จับใส่รถพี่น้อง
จับมันก็สิ
นิมิตเสียงผู้ชายดำร่างใหญ่บอกให้เอาเก็ดใส่ จับเก็ดใส่โอ้จับใส่ <laughs> ก็เลยเอาเป็นจับนี่เป็นเจ็ดเนาะค่ะ ยอดผ้าป่า395เพิ่นบอกว่าเอาเก็ดใส่ ก็เลยเป็น3957
งวดที่ผ่านมาใต้ร่างดำให้เก้าตัวเดียว
แม่น
เลขออก
90
90ล่าง นะครับ
แม่น
บัดนี้ยอดผ้าป่าบ่ได้มาตามนะครับ395นะครับงวดนี้เรียกว่าจะเป็นตัวเก้าจับใส่ใต้ร่างดำได้มาบอกว่าเอาจับใส่
เอาจับใจเด้อพระอาจารย์
จับก็คือเกียรตินะครับพระอาจารย์เราบอกสู่ฟังสินะครับ
นี่แหละแอดมินก็เลยจับคู่แยกออกมาให้แล้ว เจ็ด ยอดเทพปูน37คิว แอดมินเขียนย้ำได้ก็เขียนแต่73เขียนไม่ยังไปเขียน73อีกอยู่ พี่น้องเบิ่งเอาบ่แม่นปูเพิ่นสุกมือใส่บ่ซั่นนี่
เขียน73 2เทียบ่เนาะ
พระวิหาร 395 3,000บ่จ้า
3,000
แต่ว่ามันมีเลข3ตัว
3.95
3.95 ต้น
395ต้น
395 ต้น
395 ต้น
นะพี่น้องตามนี้นะครับเด้อ
มันก็จะมีต้นละบาทต้นละนั้นพร้อมนะต้นละ
ครับ ตาม
อ๋อ
2 บาท
ตัวเลขครับให้พี่น้อง
ค่ะ
ค่ะพระ
โชคดีกันทุกผู้ทุกคน
ของเด็กหน่อย
ค่ะ
ครับ
ก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วแต่ศรัทธา
อันนี้คันไปตัดมันคือได้หมดนี่เนาะคันไปตัดซื้อถือหมดทั้งนั้น
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเต็ม
ทั้ง 3ตัว
ทั้งสามตัวพร้อม
แล้ว 395นี่ก็ 3โตเนาะค่ะ
อืม
เต็ม3 ตัว2ตัวบนล่างแม่นหมด
ครับ พี่น้องกับเบิ่งไว้ดีๆได้
แต่ ก็จะมาตามต่ออีกวันที่21เนาะค่ะ
ครับ21มาใหม่ครับ
21นี่เป็นอัน
ลงอุโบสถบ่ค่ะปู
ทอดผ้าป่าลงอุโบสถน้ำ
ทอดผ้าป่าแล้วก็ลงอุโบสถแล้วก็เป็นบุญข้าวสากเนาะค่ะ
เป็นมือมหากุศลพร้อมแล้วนะ
เป็นพระใหญ่เนาะ
วันพระใหญ่
มือ
มันมหากุศลใหญ่ตัวนี้
อันนี้เด้อค่ะเด้อทำปัจจุบันให้ดีที่สุดถวายอีหยังถวายทานหรือถวายหยังเฮาก็อย่าว่าอนาคตก็ตามเปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
เปลี่ยนคำอธิษฐานใหม่
ระลึกถึงปัจจุบัน
เปลี่ยนก็สร้างเจ้าแล้ว
ปัจจุบันทั้งหมด <laughs> อธิษฐาน
ว่าให้
ถ้าเขาเปลี่ยนแล้วถาม
ย่ามใด
ย่ำใดมีแต่ได้ไปรับ
ว่า เขาเปลี่ยนแล้วนี่ซุมอนาคตมันสิขึ้นมาบ่
ค่ะ
จำนวนที่มันบ่ทันได้ไปมันก็ขึ้นมาเข้าบัญชีเฮาคือเก่าขึ้นมาเข้าปัจจุบันนำแต่ว่าก็บ่หลาย
อ๋อ
ตามได้บ่ทัน ตามได้บ่ทันหลายอันซุมไปไกลๆที่เทินไกลๆมันไกลนะ
ค่ะ
โดยเทือนอย่างเง่าเลย
เทินอย่างยาวได้สุดเลย
สาธุพร้อม
สาธุ
โอ้ย 3-4 สั้นนี่ยังบ่สอดอยู่ สาว
สาธุกับบ่ซื่อๆที่อนุโมทามิพร้อม
อนุโมทามิ
เพิ่นแหละ จำเลย จักสิไปฮอด
กัน
สวด
พระพุทธเจ้าองค์
น้ำมันหมดกับ
สิน้ำพร้อมว่า
ใดล่ะ
บ่ฮอดบ่ค่ะปู
ซั่นค่ะท่านผู้ชม
ฮะ
กันน้ำมันหมดกับบ่ฮอดติ
บ่ฮอดดอก
มื้อวานนี่ท่านอยู่ดอก
อ๋อมื้อวานนี่ยังท่านเฮา
ยัง
เมื่อ
อธิษฐาน
ท่าน
วานนี่ยังพอเห็นอยู่
ไหม ค่ะ
เมื่อวานนี่ยังพอเห็นอยู่
เอาเมื่อนี้เฮาก็มา
แล้วต่อเมื่อวานไปหันแล้วบัด
ปัจจุบันนี้เทือนเด้อนี่เด้อเอานี่